อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้ชวนลูกๆทำอาหารเอาใจคุณพ่อกับเมนูหมูอูมามิ ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เริ่มขั้นตอนแรกครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัวน้ำหมักหมูกันก่อนครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากขูดขิงครับสำหรับใครที่ไม่มีที่ขูดครับเราใช้เป็นมีดสับก็ได้ครับ กระเทียมขูดครับ เพิ่มความเข้มข้นให้กับน้ำหมักของเราด้วยซอสหอยนางรมตราแม่ครัวครับ ซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำซอสปรุงรสฉลากเหลืองตราฉลากทองครับ ทำให้เนื้อหมูของเรานิ่มด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตราฉลากทองครับ น้ำตาลทรายครับ สาเกครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันครับ น้ำหมักของเรากันหน้าตาแบบนี้ครับ หั่นเนื้อหมูครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นสันคอหมูครับ เพื่อให้เนื้อของเรานุ่มครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมครับ จากนั้นหั่นให้เป็นสี่เหลี่ยมครับ ใส่เนื้อหมูลงไปในน้ำหมักครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ และเดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีครับ ระหว่างรอหมักหมูครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวต้นหอมญี่ปุ่นครับ หั่นเป็นท่อนให้เท่าๆกันแบบนี้ครับ ตอนนี้หมูของเราหมักครบ สามสิบ นาทีแล้วครับ เดี๋ยวเรามาเสียบไม้กันครับ เริ่มจากเสียบต้นหอมญี่ปุ่นลงไปครับ ตามด้วยเนื้อหมูครับ ต้นหอมญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งครับ และหมูครับ อารมณ์จะคล้ายๆเสียบบาร์บีคิวครับ หน้าตาแบบนี้ครับ ทาน้ำมันพืชลงไปในกระทะครับ ใส่หมูของเราลงไปย่างครับ กลับด้านครับ ทาน้ำซอสเพิ่มครับ ตอนนี้หมูอูมามิของเราสุกแล้วครับ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันครับ จัดจานครับ วางผักตกแต่งของเราลงไปตามชอบเลยครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ใส่หมูอูมามิของเราลงไปครับ ตกแต่งเพิ่มด้วย watercress ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หมูอูมามิพร้อมเสิร์ฟให้พ่อแล้วครับ
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว